เรามี Hot Wheels แพ็คฟ้าที่เป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดนะครับล้อเป็นล้อพลาสติก รายละเอียดอาจจะไม่ดีมากนะครับ แต่ว่า เล่นสนุกนะ แล้วก็สบายใจราคาไม่แพงไม่แรงนะฮะ ตอนนี้ราคามาตรฐานก็ 119 บาท แล้วเราก็มี Hot Wheels Pack Premium นะครับ ที่รายละเอียดดีกว่าแพ็คฟ้า แล้วก็ล้อเป็นล้อยาง หรือภาษา Hot Wheels เรียกว่าล้อ Real Rider นะครับ อันนี้ก็สวยนะ แล้วก็เล่นสนุกอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราต้องการอะไรที่มันเหนือกว่านี้นิดหน่อย Hot Wheels มีให้เราไหม เราอยากได้รถที่ราคาจะแพงกว่านี้นิดนึง แต่ว่ารายละเอียดดีมากขึ้นนะครับ เขาก็เลยมีตัวนี้ออกมานะครับ Hot Wheels Elite 64 นะฮะ ก็จะเป็นงานที่ดีกว่า Hot Wheels Premium แต่ว่าราคาก็ แรงกว่านะครับ ตอนนี้ขายอยู่ 20 เหรียญ ผมได้มาแล้วครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ Hot Wheels Elite 64 เนี่ยเขาจะขายเฉพาะบนเว็บไซต์ Mattel Creation เท่านั้นนะครับ แต่ผมว่าถ้าอนาคตเนี่ยรุ่นนี้ได้รับการตอบรับดี เขาก็น่าจะขายในวงกว้างมากขึ้น นี่นะครับ ผมสั่งมาจากเว็บไซต์สั่งมาเป็นหมายเลข 3 นะครับ Modify 1969 Ford Mustang มา 2 คันเลยเพราะว่าจะแกะให้ดูคันหนึ่งแล้วก็จะเก็บคันหนึ่งนะฮะ เขามีแพ็คพลาสติกแบบนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวแพ็คจริงๆเนี่ย ถ้าเราอยากจะแกะก็ต้องกรีดนะครับ ไม่สามารถ เปิดแล้วก็ปิดกลับไปได้เนาะอันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อแรกของ Hot Wheels Elite 64 นะครับ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือราคาค่อนข้างสูงนะครับ ที่นี่ขายอยู่ 20 เหรียญก็ประมาณ 700 บาท แต่ว่า ไม่รวมค่าส่งนะฮะ มีค่าส่งแยกต่างหากก็สูงพอสมควรนะฮะสองคันผมโดนค่าส่งไป 10 เหรียญ ก็คือบวกไปอีก 350 บาทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตกคันหนึ่งก็อาจจะในอเมริกาเนี่ยก็ประมาณ 800 บาทแล้วนะครับ ถ้าส่งไปไทยก็น่าจะแพงกว่านี้นะ น่าจะหลักพันบาทขึ้นไป แต่คราวนี้มาดูตัวรถกันแล้วกันนะว่าตัวรถออกมาเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่า หนึ่งเนี่ยรายละเอียดมันดีมาก โดยที่เขาจะประกอบแบบเป็นชิ้นส่วนหลาย ๆ ชิ้นนะครับ ไม่ได้แบบเป็น โครงตัวเดียวแล้วมาลงสีเหมือนกับ Hot Wheels Pack ฟ้าหรือ Hot Wheels Premium นะ หลาย ๆ ตัวที่เราเห็นเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คืออารมณ์ผมว่าน่าจะคล้าย ๆ กับ Mini GT หรือ Inno 64 ที่ช่วงนี้เรารีวิวกันให้ดูนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนแยกแล้วก็เป็นรายละเอียดเยอะ ๆ นะครับ ข้อที่2เนี่ยก็คือสเกลของรถเนี่ยเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า Hot Wheels เนี่ยเขาจะทำสเกลแบบไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับ ก็คือรถจะบานออกแล้วก็จะเตี้ยลง แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าสเกลสมจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ้ยสเกลสมจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสำหรับของงาน Hot Wheels นะ โอเค หลังจากกรีดอยู่นานมาได้ดูกันแล้วครับ ตัวรถนะฮะ นี่ครับ มาดูกันใกล้ๆเลย สเกลคือ1:64นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือมันจะสมจริงกว่ารถที่เป็นแพ็คฟ้าหรือเป็นรถ Hot Wheels Premium นะครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยจะมีชิ้นส่วนประกอบเยอะมาก ล้อเป็นล้อยางนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นยางเรียบที่คล้ายๆกับล้อพลาสติกก็ตามเนี่ย เป็นล้อยางนะฮะ บีบดูก็จะนิ่มๆกว่าล้อพลาสติกนะครับ แล้วก็เปิดชิ้นส่วนบางชิ้นได้ ซึ่งคันนี้เปิดประตูไม่ได้น่าเสียดายมาก แต่เปิดฝากระโปรงหน้าได้ ข้างในจะเห็นเครื่องยนต์ twin turbo นะครับ โอ้โห ตัวเครื่องยนต์นี่รายละเอียดดีมากนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนแยกด้วยนะก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวนี้ Hot Wheels ทำออกมาสู้กับแบรนด์อื่นๆได้แบบได้ดีเลยแหละนะ ผมเสียใจอย่างเดียวคือประตูเปิดไม่ได้ คือถ้าประตูเปิดได้ด้วยเนี่ยจะ work มากนะครับ เขาก็ใส่ใจรายละเอียดนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีเดียวกับที่บริษัท Ford ใช้นะครับ ชื่อว่า Acapulco Blue นะครับ ดีมากเลย รถเป็นสไตล์ custom นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยมันโหลดต่ำมากนะครับ แล้วก็มีการแต่งจนรถสวยมากไม่ได้เหมือนกับรถที่ออกมาจากโรงงานนะครับ ถึงแม้ว่าจะปรับแต่งแบบนี้แต่ Hot Wheels ก็ยังคงคอนเซปต์ว่าล้อลื่นใช้ได้นะครับ Hot Wheels Elite 64 ตอนนี้ออกมาทั้งหมดเนี่ย 5 คันนะครับ คันแรกเป็น Benz นะที่ผมวางโชว์ แล้วก็คันที่ 2 ผมไม่ได้มา Toyota Chaser คันที่ 3 เป็น Ford Mustang นะครับ แล้วก็มี Lamborghini คันหนึ่ง แล้วคันล่าสุดก็คือ Land Rover Defender นะฮะ ตอนนี้ออกมาแล้ว 5 คันนะ ถ้าใครชอบสไตล์นี้นะครับ ก็ไปดูที่เว็บไซต์นะครับ Mattel Creation แล้วก็หาซื้อกันได้ อันนี้ไม่ต้องสมัครเป็น Red Line Club Member นะครับ ใครสมัครเข้าไปในเว็บไซต์ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ล่าสุดวันอังคารที่ผ่านมานะครับ คันใหม่คันที่ 6 ออกมาแล้ว ก็เป็น Audi RS7 Sport นะครับ สุดสวยเลยทีเดียว ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ